ได้เข็มสองแล้ว
อ้าว เดินมาแล้วบอกว่าเชี่ยว เชี่ยวที่เซ็นทรัลเวิลด์เดินก็ยังเดินผิดเลยนี่บันไดลงทางเลื่อนตรงนู้น
ทำไมอ่ะ
นี่มันบันไดทางขึ้น รถชน รถชน
รถชนเมื่อกี้แบบชนกันแบบ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่สยามพารากอนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ เก้า เดือนกันยา ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีนัดมารับวัคซีนซิโนฟาร์มเข็มที่สอง เข็มสุดท้ายแล้ว
เย้
เราจะเป็นคนที่มีภูมิอย่างเต็มเปี่ยมเต็มประสิทธิภาพก็
โอเค
เดี๋ยวไปลงทะเบียนกันดีกว่า แล้วก็ไปรับวัคซีนกันนะคะ
ไปกัน
รอลงทะเบียนก่อนนะคะ ได้เข็มสองแล้ว
คือตอนนี้เราฉีดวัคซีนนะครับสองเข็มเรียบร้อยแล้ว
เข็มที่สองกันมาแล้ว
ตอนนี้เรามาเอาชานมชานมที่เขาแบบว่าฟรีสำหรับคนที่มาฉีดวัคซีน
ชานมไข่มุก
เราก็ไปลงทะเบียนมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่
เพราะตอนนี้เรายังไม่ได้กินข้าว ก็คือเราจะไปกินข้าว ซึ่งเราคิดว่าตอนเช้าๆแบบนี้มันน่าจะเหมาะกับอะไรนะ
ซูช
ซูชิ
ิ
น่าจะเหมาะกับซูชิ เราแต่ว่าไอ้ร้านเนี้ยเราเคยไปมาแล้ว
ใช่
เราเคยไปมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่ามันอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์
ใช่ต้องขับรถออกไปอีกแล้ว
เราพอดีเราคิดถึงซูชิร้านนี้ เราก็เลยไปกิน แล้วเราก็จะรีวิวอีกครั้ง
ใช่ เพราะว่ารู้สึกว่าอันเนี้ยมันจะเป็นวันที่แปดวันที่เก้าเองเนาะที่แบบไปนั่งทานในร้านเดี๋ยวก็ไปดูกันว่าจากวันนั้นน่ะที่เราไปกินแล้วเรารอเธอกี่ชั่วโมงนะห้าชั่วโมงป่ะ
วันที่เก้าวันที่ อืม ห้าชั่วโมง
วันวันพฤหัส
ไอ้สามสามชั่วโมงห้าชั่วโมงจะไอ้นี่เกินไป
เยอะไปแล้วก็วันเนี้ยที่เป็นวันพฤหัสที่เป็นวันธรรมดาเออคิวจะเยอะป่ะ
อืม ไปดูกันนะ เดี๋ยวตามไปที่เซ็นทรัลเวิลด์เลยนะครับ
ใช่ใช่ ฝนตกนะคะตอนนี้ รถติดกำลังจะเตรียมเข้าไปที่เซ็นทรัลเวิลด์ นี่คือเป็นการมาเซ็นทรัลเวิลด์ที่เร็วมากว่ามีคิวนะ
มีคิวแล้ว โอ้ my god
เที่ยงนะคะเที่ยงสิบนาที เที่ยงสิบนาที
เที่ยงสิบนาที
คือมีคิวแล้วจ้า
มีคิวแล้ว ไป เราก็ต้องไปเอาคิว อืม
คุณลูกค้าเคยใช้บริการของทางร้านหรือยังคะ
เคยแล้วครับ
นะคะเชิญตามสบายค่ะ
ได้อุปกรณ์การลบเรียบร้อยแล้วอุปกรณ์การลบของเรา
<chuckles> ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า
จะดูเมนูอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
มีเขามีพวกเมนูแนะนำเลยอ่ะเฮ้ยปลาไหล
โอ้วันนี้มีปลาไหล
เธอเอาหรือเปล่า
ปลาไหลเหรอ
เฮ้ยนี่มันเป็นเทศกาลปลาไหลย่างเธอต้องลองเธออยากรู้เธอต้องลอง
เทศกาลปลาไหลก็ลองแหละแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูไปไปเรื่อยๆก่อน
มากุโร่ไม่มีโอโทโร่แล้วอะ
ไม่มีโอโทโร่แล้วไม่มีไม่มีไม่มี
นี่โอโทโร่ค่ะพิเศษ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้มีแบบว่าแบบเออ
ธรรมดาใช่ไหม
มามากุโระสามชนิดมาก่อนก็ได้
อะไรนะ
มากุโระ อืม โอเค ก็ตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวเราสั่งมาพอประมาณนึงแล้วเดี๋ยวเราจะกินชุดนี้ก่อนแล้วเราก็จะสั่งมาเรื่อยๆนะครับ
เรามาดูกันนะคะว่าจานแดงกี่จาน จานดำกี่จาน
รถชน รถชน
รถชนเมื่อกี้แบบชนกันแบบ
นะ
ฉันและเหล่าของ ของเขาพัง
ของเขาพัง เอามาโชว์โชว์โชว์
เป็นหมีแพนด้ากอดไข่ปลาไข่ปลา
ไข่ปลาแซลมอน
แล้วก็
อันนี้คืออะไร
หมีพระราชากอดแซลมอนชมพู
โอโทโร่ ไม่รู้
โอโทโร่
ไม่รู้ โอเค ไป ก็ ตอนนี้เราก็ออกมาจาก SUSHIRO เรียบร้อยแล้ว ผลกระทบของ
เกินการวัคซีน
วัคซีนสองเข็มอะ
ใส่เข็มสอง ไม่มีอะไรเลยก็
เออ
เข็มแรกแค่ง่วงฮะเข็มนี้ก็แค่กินอะแค่กินเยอะ
และตอนนี้นะคุณแฟนของผมเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาจะไปตบของหวานต่อ
ใช่เอาไปหาของหวานกินกันต่อว่าจะไปร้านไหนดีเพราะตอนเนี้ยเอาจริงป่ะเป็นครั้งแรกที่มาตั้งแต่เช้า เช้าป่ะเที่ยง
เช้าเกิน รีวิวทั้งฉีดวัคซีนด้วยนะครับแล้วก็รีวิวด้วยว่าเราพามากินที่นู่นที่นี่ที่นั่นเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าอันนี้น่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรานะเพราะเราเพิ่งได้รับวัคซีนสองเข็ม เดี๋ยวเราก็จะ พาไปกินเรื่อยๆนะวันต่อมาวันต่อต่อต่อมาแล้วก็พาไปกินเรื่อยๆ
เพราะว่ามันเปิดแล้วเราก็จะมาใช้แบบชีวิตการวิถีการกินเหมือนเดิม
อืม อ้าวเดินมาแล้วบอกว่าเชี่ยว เชี่ยวที่เซ็นทรัลเวิลด์เดินก็ยังเดินผิดเลยนี่บันไดลงทางเลื่อนตรงนู้น
ทำไมอ่ะ
นี่บันไดทางขึ้น
<laughs> คนหรือเปล่า
โอ้ แล้วบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเซ็นทรัลเวิลด์
ก็ไม่เชี่ยวชาญเท่าไหร่ ก็เดินได้เลยกัน
ก็เดินได้ดีกว่า นะครับก็น่าจะประมาณเท่านี้เนอะเพราะว่าเราก็อาจจะไปพักผ่อนแล้วนะครับตอนนี้เราก็ได้กินใช่กินข้าวเช้าอะไรมาเรียบร้อยแล้วเนอะก็เดี๋ยวตอนนี้เรามีวัคซีนนะฮะครบสองเข็มแล้วแล้วเราก็จะไปทำรายการหรือว่าไปพากินต่อนะครับให้ทุกคนดูกันต่อไปเนอะนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้
อัธยาศัย บายบายค่ะเจอกันใหม่อี
บ๊ายบายครับ
พี หน้านะ